หยุด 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 นั่ง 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 นั่ง
พี่พิม
มา หลบ หลบ หลบ
พี่พิม พี่พิม พอแล้ว พี่พิม พี่พิม
มานี่ มานี่
ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลาทางเมืองไทยก็ประมาณบ่าย 3 โมง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดครับพี่น้อง เกี่ยวกับข่าวนี้ หลายๆ ท่าน FC ก็ส่งมาให้ผมนำเสนอประเด็นนี้ เลื่อนไปเฟซไหนก็เจอ ข่าวไหนก็เจอ ประเด็นเรื่องกะเทยรุ่นพี่สาดน้ำแกงน้ำร้อนนี่แหละนะครับ ใส่รุ่นน้องนะครับ ย่านรังสิตนะครับ ที่ ม.รังสิตเนี่ย ข่าวนี้นะครับทุกคน ผมจะพูดให้ฟัง แล้วก็อยากจะฝากถึงพี่น้องคนลาวอยู่ในประเทศไทย ข่าวนี้นะครับทุกคน มันสะท้อนให้เห็นว่าคนกลุ่มนี้ พฤติกรรมแบบนี้ สังคมไทยเขาไม่ต้อนรับนะครับ หลังจากที่มันเกิดเหตุขึ้นนะครับทุกคน เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่ามวลชนคนในสังคมไทยส่วนมากเนี่ย เขาไม่เอาคนกลุ่มนี้นะครับ แล้วลองดูคลิปนะฮะ นี่แหละครับทุกคน นี่คือเกิดมีมวลชนเฉยเลยนะครับทุกคน หลังจากที่คนเห็นคลิปนี้กำลังเป็นไวรัล กะเทยรุ่นพี่เนี่ยคือสาดน้ำซุปใส่เนี่ย น้ำร้อนเลยนะครับทุกคน ร้อนๆ อยู่เลยนะครับ ขออนุญาตขึ้นหน้าตาน้องเขานะครับ มีหลายๆ ช่องก็เปิดหน้าเปิดตานะครับ น้องเขาก็หน้าตาดีนะครับ ถือว่าหน้าตาดี ก็ไม่รู้ว่าไม่พอใจเรื่องอะไรไม่รู้แหละนะครับ รายละเอียด แต่ว่าน้องคนนี้เขาไปแจ้งคุณกัน จอมพลังนะครับ จากนั้นมานะครับ ก็มีกะเทยจำนวนมากอยู่ในประเทศไทยเนี่ยไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมกะเทยรุ่นพี่นะครับ แล้วมีเพจอีจันไปแฉนะครับ ว่ากะเทยรุ่นพี่เนี่ยเคยทำกับรุ่นน้องมาหลายครั้ง ไม่เฉพาะคนนี้นะ อันนี้คือเพจอีจันเขาแฉ ไปติดตามได้นะครับทุกคน พฤติกรรมกะเทยคนนี้แปลกๆเนาะ ชอบใช้ความรุนแรง ชอบทารุณคนอื่นนะครับ อันนี้คือที่ผมดูคลิปทั้งหมดนะครับ สำหรับผมที่ไม่ใช่คนไทยนะ มันสะท้อนให้เห็นว่าสังคมไทยเนี่ย อะไรที่มันไม่ถูกต้อง คนไทยจำนวนมากก็พร้อมนะ พร้อมที่จะบุก พร้อมที่จะกำจัดคนกลุ่มนี้ให้หมดไปจากสังคมไทยนะครับ อยากจะให้พี่น้องคนใน สปป. ลาว ที่ทำงานในประเทศไทยเนี่ย ต้องเข้าใจสังคมไทยแล้วก็ต้องอยู่ให้เป็น อย่าสร้างความวุ่นวาย อย่าสร้างความเดือดร้อน ทำงานไปเก็บเงินไปนะครับ อย่าไปทำตัวเหมือนแรงงานพม่า ประมาณเรียกร้องนั่นเรียกร้องนี้ มันก็จะมีกลุ่มคนไทยแบบนี้แหละนะครับ ออกมาต่อต้าน เราจะไปโทษเขาก็ไม่ได้ เขาเป็นเจ้าของประเทศ สิทธิอธิปไตยก็อยู่ในประเทศเขา เขามีสิทธิ์ที่จะออกมาเรียกร้อง พร้อมที่จะขับเคลื่อน เขาไม่ต้องการให้สร้างความวุ่นวายในสังคมในประเทศเขานะครับ หลายๆ ครั้งนะ แต่อยู่ใน สปป. ลาวนี่จะไม่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ อยู่ใน สปป. ลาว <coughs> สปป. ลาวก็จะมองว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจ เป็นหน้าที่ของทหาร คุณเห็นไหมครับ คุณกัน จอมพลัง เขาสามารถทำดีเพื่อสังคมได้ เขาสามารถเป็นตัวแทนของประชาชน ช่วยเหลือประชาชนคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมได้ เขาสามารถโทรแจ้งตำรวจ ประสานงานทำงานร่วมกับตำรวจได้ ทั้งๆ ที่เขาตั้งองค์กรหรือกลุ่มสายไหมต้องรอดอะไรก็แล้วแต่ หรือว่ากลุ่มคุณกัน จอมพลังก็แล้วแต่ ขอให้เป็นความดี สร้างความดีเพื่อสังคมเนี่ย คือสังคมไทย คนไทยก็ให้การสนับสนุนหมดนะครับ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นองค์กรรัฐเหมือนใน สปป. ลาว อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าองค์กรในลักษณะนี้นะครับทุกคน ในลาวค่อนข้างจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้นำ เพราะเขามองว่าเป็นการตั้งตนขึ้นมา ข้ามหน้าข้ามตาเจ้าหน้าที่รัฐใน สปป. ลาวนะครับ ผมเห็นแบบนี้นะครับทุกคน มันก็มีแต่ในประเทศไทย ในใกล้ๆ กับประเทศลาวนี่แหละครับ ที่ทำให้คนลาวได้เรียนรู้ว่าสิทธิของตัวเองต้องแสดงออกแบบไหน ถ้าเกิดเจออะไรที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ย ประชาชนคนลาวด้วยกันเนี่ยต้องช่วยกันเองได้ สามารถช่วยกันได้ ไม่จำเป็นจะต้องไปยืนดูยืนมองอย่างเดียว มุงดูอย่างเดียว เห็นไหมครับ สังคมไทยในประเทศไทยเขาช่วยกัน อันไหนที่คิดว่ามันไม่ยุติธรรม มันไม่เป็นธรรม เขาไม่ปล่อยผ่านนะครับ เขาพร้อมที่จะไปในทางเดียวกันหมดเลยนะครับ ขับเคลื่อนโดยประชาชน สังคมไทยนะ ถ้าสังคมว่ามันไม่ดี วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะครับ หลายๆ อย่างมันก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนไปตามคำวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนนะครับ ถ้าพวกคอมมิวนิสต์มองว่าประเทศไทยวุ่นวายอีกแล้ว ดูว่าจะเหมือนวุ่นวาย มีแต่เรื่องแต่ราว อ้าว เขาปกครองโดยประชาชน ขับเคลื่อนโดยประชาชน อำนาจสูงสุดไม่ได้อยู่ที่รัฐบาลนะ ไม่งั้นจะมีคนไทยจำนวนมากออกมานั่งวิพากษ์วิจารณ์ด่าผู้นำที่ตัวเองไม่ชอบ ผู้นำที่ตัวเองทำงาน ที่ทำงานไม่ถูกใจตัวเอง เขาอ้างตามกฎหมายรัฐธรรมนูญไงทุกคน เห็นไหม มันแตกต่างจาก สปป. ลาวนะ แต่เรามาดูว่าประชาชนมีสิทธิ์กับประชาชนไม่มีสิทธิ์ มันแตกต่างกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ อันนี้คือภาพสะท้อนนะครับ อยากให้คนใน สปป. ลาว หรือคนลาวที่ทำงานในเมืองไทยเนี่ย ดูสังคมไทยให้ดีนะครับ จะทำอะไรคิดให้ดีนะครับ อันไหนที่มันไม่ถูกต้องก็อย่าไปทำ ผิดกฎหมายก็อย่าไปทำ ประชาชนนี้เตรียมเลยนะครับทุกคน โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ สบายดี สวัสดีครับ